คฤหาสน์หรูแม่พลอยไพลินแม่แท้ๆเวียร์ เรียกได้ว่าโด่งดังเป็นซุปตาติดลมบนอยู่แถวหน้าของประเทศไทยสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศพระเอกซุปตาเบอร์ต้นของประเทศจากเมืองขอนแก่นและเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นหน้าค่าตาคุณแม่ของหนุ่มเวียร์ซึ่งต้องบอกเลยว่าคุณแม่เวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นยังสาวและสวยอยู่มากๆโดยปัจจุบันคุณแม่พลอยไพลินคณารศนั้นได้อาศัยอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างถาวรไม่ได้กลับมาประเทศไทยแต่ทางด้านคุณแม่และเวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นยังคงคอยติดต่อกันอยู่เรื่อยๆซึ่งหากว่ามีเวลาว่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็จะบินไปหาคุณแม่อีกด้วยและต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าทั้งคู่จะอยู่ไกลกันแต่สนิทกันมากๆด้านเวียร์ ศุกลวัฒน์เองก็มักจะออกมาแซวคุณแม่อยู่บ่อยๆซึ่งต้องบอกเลยว่าคุณแม่นั้นสวยมากๆคุณแม่ของเวียร์นั้นมีดีกรีเป็นถึงอดีตนางงามสงกรานต์ต้องบอกเลยว่าการเวลาทำอะไรคุณแม่ไม่ได้สามารถยืนข้างบุตรชายได้เหมือนเป็นพี่สาวเลยก็ว่าได้แถมยังเคยประกอบอาชีพเก่าเป็นถึงนางพยาบาลอีกด้วยและเจ้าตัวก็ดีใจมากที่ได้มีสะใภ้คนน่ารักอย่างวิกกี้ได้อัปเดตถึงคุณแม่ของตัวเองที่อยู่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยว่าตอนนี้กำลังสร้างบ้านหลังใหม่อยู่โดยตนเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลยถือว่านี่เป็นของขวัญวันแม่ไปเลยอย่างไรก็ตามสถานการณ์ CV ที่อเมริกายังคงไม่สู้ดีนักตนจึงคอยบอกแม่ให้ระวังตัวอยู่ตลอดแต่ด้วยความที่คุณแม่เป็นพยาบาลเขาเลยมีวิธีดูแลตัวเองทำให้ตนห่วงไปได้เปราะหนึ่งเพราะคุณแม่ก็เหมือนเกษียณครับเวลาที่อยู่ต่างประเทศเขาเกษียณเขาก็จะชอบไปอยู่ริมทะเลหรือว่าไปอยู่ติดภูเขามีบ้านเล็กๆชิลๆสบายๆเราก็เลยบอกว่าดีครับแม่มีอะไรขาดเหลือเดี๋ยวผมส่งเงินไปให้ไปช่วยที่อเมริกาโอเคครับคุณแม่ก็เป็นพยาบาลเนาะเขาก็จะมีวิธีการดูแลตัวเองรู้ว่าต้องดูแลสุขอนามัยอย่างไรเราก็ไม่ค่อยเป็นห่วงเขาหรอกเขาเป็นนางพยาบาลไม่นานมานี้ด้านเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพของบุตรสาวอายุครึ่งเดือนโดยโพสต์ข้อความเอาไว้อีกว่าตัวตึงวิรินเบาๆกับปามีหน่อยนะครับพ่อแม่มือใหม่ไม่ได้นอนกันเลยรักบุตรครับรักคุณนบรักนะครับต้องบอกว่าทำเอาคุณย่าลงลานหัวปักหัวปามเมื่อแม่เวียร์ ศุกลวัฒน์เจอหลานสาวน้องวิรินทายาทคนแรกตระกูลคณารศเป็นครั้งแรกโดยงานนี้คุณย่าก็ได้อวดโมเมนต์ขณะอุ้มหลานพร้อมระบุข้อความว่า My Little Princess we love you so so แปลว่าเจ้าหญิงน้อยของฉันพวกเรารักคุณมากและทุ่มรับขวัญน้องวิลินบุตรสาวเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังมีอายุครึ่งเดือนโดยคุณย่าได้โพสต์ระบุข้อความว่าครอบครัวรอยยิ้มความสุขแต่งานนี้ก็สะดุดตาถุงทองสีส้มที่วางอยู่ข้างๆน้องวิรินหลังมีอายุครบครึ่งเดือนอีกด้วย